ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเปิดให้จองซื้อหุ้นกู้ของบริษัท SCG JWD Logistics จำกัดมหาชนนะครับ เป็นผู้นำด้านบริการโลจิสติกและซัพพลายเชนแบบครบวงจรภายในภูมิภาคอาเซียนนะครับ เรียกว่าเป็นการรวมกิจการนะครับ หรือแลกหุ้นนะครับกันระหว่าง 2 บริษัทด้วยกันก็คือบริษัทนะครับ JWD Info Logistics นะครับกับบริษัท SCG Logistics Management จำกัดนะครับ เรียกว่ามารวมกันนะครับแลกหุ้นแล้วก็รวมกัน เป็นบริษัทใหม่ชื่อบริษัท SCG JWD Logistics จำกัดนะครับ ทำให้เสริมนะครับความแข็งแกร่งนะครับมากกว่าเดิมนะให้บริการโลจิสติกแบบ supply chain ระดับภูมิภาคอาเซียนนะครับกิจการร่วมแบบ partnership นั่นเองนะครับเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่1นะครับ ทับ2566นะครับหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้มีทั้งหมด2ชุดด้วยกันชุดที่1อายุ2ปี อัตราดอกเบี้ย 3.76% ต่อปีชุดที่2อายุ3ปีอัตราดอกเบี้ย 4.335% ต่อปีนะครับเปิดให้นักลงทุนทั่วไปสามารถจองซื้อได้ด้วยนะครับ โดยอันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้ BBB บวกนะครับ 3B บวกโดยบริษัท Fitch Rating ประเทศไทยจำกัด เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2566 เสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทราคา ขั้นต่ำในการจองซื้อคือ 100,000 บาทนะครับทวีคูณครั้งละ 100,000 สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปสามารถจองซื้อผ่านนะครับ SCB Easy นะครับหรือสาขาของธนาคารไทยพาณิชย์คาดว่าจะเปิดให้จองซื้อวันที่ 22 กันยายน 2566 นะครับและ 25-26 กันยายน 2566 นั่นเองนะครับ การรวมกันระหว่าง 2 กิจการนะครับทำให้การ Partnership แล้วกันไม่ใช่ถึงขั้นรวมกันแบบนั้นนะครับเรียกว่าเป็น Partnership การจับมือกันเพื่อทำงานนะครับทำธุรกิจก็ทำให้ ความน่าเชื่อถือและความแข็งแกร่งนะครับมากขึ้นในเกี่ยวกับบริการโลจิสติกและ supply chain นะครับแบบครบวงจร ความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 5 นะครับใน 8 อันดับความเสี่ยงนะครับอยู่กึ่งกลางนะ โดยความเสี่ยงมีอะไรบ้างนะครับเราพูดกันคร่าวๆกันหน่อยละกันนะครับ 1. ความเสี่ยงจากการแข่งขันในภาคอุตสาหกรรม บริษัทประกอบธุรกิจให้บริการด้านโลจิสติกส์ปัจจุบันมีผู้ให้บริการในลักษณะใกล้เคียงหรือเหมือนกับบริษัทดังนั้นหากมีการแข่งขันที่รุนแรงหรือมีผู้ประกอบการรายใหม่เข้ามาอาจทำให้เกิดผลกระทบในการดำเนินงานของตัวบริษัทนะครับอย่างไรก็ตามบริษัทได้มีการยกระดับความสามารถการให้บริการต่างๆให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นของตัวเองเพื่อให้บริษัทนะครับสามารถปรับปรุงและนำเสนอการบริการให้กับลูกค้าได้ตามต้องการ 2. ความเสี่ยงจากเสถียรภาพนะครับ ของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ บริษัทได้นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้ในการบริหารคลังสินค้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานและลดต้นทุนของกลุ่มบริษัทนะครับโดยระบบดังกล่าวครอบคลุมตั้งแต่กระบวนการรับสินค้าจนถึงกระบวนการส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าดังนั้นหากระบบดังกล่าวมีความผิดพลาดอย่างมีนัยสำคัญเช่นเกิดการติดไวรัสในระบบทำให้ข้อมูลสูญหายนะครับอย่างไรก็ดีนะบริษัทได้มีการ ระบบสำรองข้อมูลนะครับที่เพียงพอเพื่อป้องกันการสูญหายในกรณีเกิดข้อมูลมีความเสียหายนั้นเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จัดจ้างบริษัทย่อยของบริษัทในการพัฒนาซ่อมแซมและปรับปรุงระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของกลุ่มบริษัทให้มีเสถียรภาพมากขึ้น 3. ความเสี่ยงจากการขาดแคลนแรงงานและค่าแรงที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นในปัจจุบันนะครับธุรกิจคลังสินค้ามีความเสี่ยงด้านการขาดแคลนแรงงานและการปรับตัวของค่าแรงที่สูงขึ้นซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อต้นทุนและการดำเนินธุรกิจนะครับบริษัทจึงได้นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้บริการนะครับจัดการคลังสินค้าและขนส่งของกลุ่มบริษัทนะครับซึ่งช่วยลดการพึ่งพาทรัพยากรของบุคคลนะครับทรัพยากรบุคคลของกลุ่มบริษัทนอกจากนี้หากต้นทุนค่าแรงของบริษัทนะครับรวมถึงมีการปรับเพิ่มสูงขึ้นบริษัทก็ใช้นโยบายควบคุมต้นทุนในส่วนอื่นเพื่อรักษาระดับอัตรากำไรให้เป็นไปตามเป้าหมายนั่นเองนะครับ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงานเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ